สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากัน มากินข้าวแลงนำกันนะคะพี่น้องเด้อ วันนี้ก็คือผัด ผัดพริก ผัดพริกของไอ้ปลาดุกฟูค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมากินกับสะเดากับผักกาด แซ่บแซ่บแซ่บนัวๆมาน้ำกัน มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อยอร่อย มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ นี่ค่ะ โลโก้พงพันธุ์ มาเลยเด้อค่ะ มากินน้ำกันค่ะพี่น้องมาแซ่บๆเลย แซ่บขนาด มาเด้อมาเด้อ ลงมือเลยค่ะพี่น้อง นี่ ปลาดุกฟูผัดพริก สามารถที่จะเก็บไว้รับประทานนานๆได้ค่ะ นี่ กินกับสะเดานี่ โอ้ เข้ากันดีมากเลยนะเนี่ย มาพี่เด้อมา มาเลยค่ะ ปลาดุก เออปลาปลาดุกฟูผัดพริกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงาม แซ่บ สามารถที่จะใส่ถุงพลาสติกรัดปากให้แน่นแช่ไว้ในตู้เย็นเก็บไว้กินนานๆ นี่ค่ะห่อกับข้าวไปกินโรงเรียนก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย แล้วก็หาผักมาจิ้ม โอ้แซ่บขนาด มาเด้อมาเด้อ คมพันกินแล้วเด้อค่ะพี่น้องหิวหิว อ่ะ ช้อนกลาง อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก
สวัสดีครับ สำริด ตุลากันครับ
สลัดไหมพี่ เอา เอาเลย นี่สะเดาของโปรดพี่อะ เอาพี่เอา ตักเลย
มีช้อนส้อมสองอัน
อืมอืม
มาพี่น้องมา ผัดเผ็ด
ผัดพริก ผัดพริกปลาดุกฟู
เอ่อผัดพริกปลาดุกฟูครับ
อืม
เย็นวันนี้
สามรส
แซ่บๆ
สามรสด้วยค่ะ หวานนำ หวาน เค็ม แล้วก็เปรี้ยวสุดท้าย นี่ค่ะ หวานเค็มเปรี้ยว มะนาว ผมพันใส่มะนาว หอม อืม พริก
รสชาติถูกปาก <coughs> เหมือนเดิม แต่เราของชอบครับพี่น้อง
อืม อร่อย มาด้วยค่ะพี่น้อง กินแบบ บ้านๆเด้อค่ะบ่มีพิธีรีตองอย่างดอกเปียพี่น้อง อู้ พริกทอด หักกับพิลึก เนี่ย แซ่บค่ะแซ่บ ขิง ขิงหั่นฝอยๆแล้วก็ทอด ทอดให้ กรอบๆสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอามาใส่เนี่ยโอ้สุดยอด สามอย่างเลยนะ รวมมิตร มีปลาดุกฟู มีปลานิลฟู แล้วก็ปลาทูฟู อืม วันนี้ครูพันธุ์ทำปลาทูฟูด้วย สามกษัตริย์ด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย แต่ปลาดุกฟูมากกว่าเพื่อน ปลาดุกฟู ปลานิลฟู ปลาทูฟู เราสามารถนำมาทำผัดพริกเนี่ยแซ่บ เออปลาทูฟู จะเป็นสี สีเหลือง ออกเหลืองเข้มนิดนึงเนาะ เนาะพี่ฤทธิ์ ปลาดุกฟู ปลาดุกฟูจะเป็นสี นวลนวล ปลานิลฟูจะเป็นสีออกไปทาง นวลไปหาสีขาวเนาะพี่เนาะ ที่เราทำเมื่อวาน สีจะต่างกันอยู่พี่นะ สีต่างกันนิดนึงอยู่ ตอนเช้า สมมติว่าเรา ไม่มีกับข้าว เนี่ยห่อไปเลยพี่น้อง ได้ผักแล้วก็ไปเลยนะใส่ตลับไปกินลงหมดละเขาเที่ยง เขาเช้ากินอยู่บ้านเขาเที่ยงกินอยู่โรงเรียน อืม อร่อยไหมพี่
อร่อย
อร่อยไหมอืม โอเคเนาะ
โอเค
ขั้นตอนอาจจะ ยากนิดนึง แต่ว่า คุ้มค่า อร่อย ใครจะไปทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ อัด อัดเป็นแพ็กเกจขายก็ได้ กินกับ สะเดาเนี่ยโอ้โหเข้ากันน้ำลำแล้วค่ะพี่น้อง อืม อืม กับ เผ็ดสะใจ อู้พี่ฤทธิ์ ลูกโดดมาตะกี้เนี่ย คุณฤทธิ์เขาคุณฤทธิ์อะชอบสะเดาพี่น้อง จัดให้พี่ฤทธิ์เลย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แซ่บ อาหารที่ถูกปากผมพันแล้วทีนี้ แซ่บหลายแซ่บหลาย มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน ผัดพริกปลาดุกฟูปลานิลฟูปลาทูฟู สามกษัตริย์เลยมื้อนี้ คุณพันก็ทานไม่หมด ใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็ ตั้งน้ำมันเดือดๆกระทะร้อนๆก็เอาไปอุ่น แล้วก็รีบตักขึ้นเลย กรอบคือเก่าค่ะพี่นะ กรอบเหมือนเดิมเลย เพราะว่าครูคำพันธ์อยากจะทดลองดูว่า ปลาทูอ่ะ ทำได้ไหม วันนี้ก็ ใช้ปลาทูนึ่งตัวใหญ่เหมือนเดิมมาต้ม ต้มประมาณสิบห้านาที แล้วก็ขูดหนังปลาทูออกหนังดำๆอะค่ะค่ำๆอะ เอาแต่เนื้อมันแล้วก็ตำ คือกันเลยวิธีการ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินน้ำคูพันกับปุริ เมื่อยเมื่อนี้ ตอนเด็กน้อยเมื่อยเติบอยู่ แต่ไม่ท้อ เหนื่อยได้ แต่ห้ามท้อ เราต้องสู้ เพื่อลูกศิษย์ของเรา อืม อันนี้ขมมากเลยพี่เล็ก ขมมากเลย ขมไหม
อืม
ไอ้ เมื่อนี้สะเดาขมนะพี่น้อง ขมสุดยอดเลย ลูกห้องแล้ว รีบรีบทานก่อน วัตถุดิบที่อยู่ในตู้เราอ่ะ เราสามารถบูรณาการผสมผสานกันได้ด้วยค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นการประหยัด ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่ได้ ทานเหลือแล้วเอาทิ้ง คือเราก็จะ นำมา ปรับประยุกต์ บูรณาการปรับ ใช้ได้ เล่นไม่พูดไม่จาเลย <laughs> อร่อยใหญ่เลยคุณฤทธิ์ ถ้าเราซื้อก็แพงนะ เนี่ย นิดเดียวก็แพงละ แต่ถ้าเราเราทำกินเองก็ประหยัด
อ่าพี่น้อง เมื่อวานว่าอร่อยนะ วันนี้เด็ดกว่าเมื่อวานเนี่ย <laughs> เมนูเมนูนี้เด็ดกว่าเมื่อวานเลยครับ
เมนูอะไรที่มีสะเดานั่นแหละ เขาชอบคุริตอะ ผักเนี่ยพี่น้อง กับจิ้มลงไป อืม พริกพริกพริก เอาพริกใส่ด้วย
อ่าโอ้โหนะ
มันค่อยสะใจ อืม อืม พริกแห้งทอดเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงเนี้ย ไม่เสียนะคะพี่น้อง แล้วก็ ขิงครัวพันก็ทอด หั่นฝอยๆแล้วก็ทอด แล้วก็มาผัดใส่ ก็เก็บไว้ได้นาน แต่ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ ไอ้ใบมะกรูดหั่นซอย ซอยๆฝอยๆเลยพี่น้องเนี่ย เขาก็จะกลมกลืนเข้าไป แล้วนี่ก็จะมีโรยหน้าด้วยใบมะกรูดทอด พริกทอด เบิดเท่านั้นค่ะพี่น้อง แซ่บ ถ้ากินกับเนี่ย สู้อันนี้บ่ได้เนี่ย อันนี้จะเข้ากันเนาะพี่ฤทธิ์เนาะ
ครับ
เนาะ อืม มันจะอร่อย มันจะแบบเข้ากัน แต่แต่ผักอันนี้บ่ค่อยเข้ากันดอก อันนี้ต้องไปกินกับน้ำพริกปลาทู
ขอให้มีสะเดาครับ มีสะเดากินได้ทั้งวันผม
<laughs> เขาเจริญอาหารเพราะว่าสะเดา
กินได้ทั้งวันสะเดา
แซ่บหลาย อืม อืมพริกก็อร่อยนะ พริกทอดอะหอม กำลังพอดีเลยค่ะ หวานนำ หวานนำเผ็ด หวานนำเผ็ด นำเค็ม แล้วก็เปรี้ยวตามหลังเพื่อน หวาน เผ็ด ถ้าเผ็ดน้ำหวานนี่กินไม่ได้แน่นอน พี่น้องมันที่เผ็ดหลาย หวานนิดนึง หวาน เผ็ด เค็ม เปรี้ยวมะนาว โอ้โห กลมกล่อมเลยพี่น้องเนี่ย เมนูเนี่ย แซ่บ มะนาว มะนาวสอง สองลูก สามลูก แซ่บพี่น้อง แซ่บกว่าเมื่อวานนี่เลยนะพี่เนาะ เข้มกระชับ รสจัดกว่าเมื่อวาน เข้มนุ่มลึก
อร่อยกว่าเมื่อวาน
อืมอร่อยกว่าเมื่อวาน
แต่เราก็กินได้เยอะกว่าเมื่อวาน
แล้วเก็บเก็บไว้นานได้ไง
อืม
อัดใส่ช่อง นะคะพ่อนั่งพ่องามงามพ่อโอ้แต่สวรรค์นี่พี่น้องเลย สวรรค์ มันจะเป็นฝอยๆด้วย เพราะว่ามันจะมี ปลาดุกฟู ปลาดุกฟูปลานิลฟูปลาทูฟูตามกษัตริย์เลยค่ะพี่น้อง คุมพันเสียดาย อืม บ่ได้กินข้าวโดนเลยค่ะมื้อนี้คุมพันก็เบิดจาน พี่น้องว่า เบิดจานเลย พี่น้อง ตะกร้าด้วยค่ะตะกร้าคุณพ่องามชมชื่น ใบละสองร้อยบาท คงทนถาวร ใบใหญ่สามร้อยห้าสิบแล้วค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่น วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวคุ้มพันธุ์ ตุลากัน บางคนอาจจะว่าคุ้มพัน คุ้มพันคือว่า เอ่อ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงคุ้มพันคือเฮ็ดกับข้าวหลายแท้ท่านเป็นว่า ไอ้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าเฮ็ดหลายๆแบบนี้มันก็น่าเบิ่ง น่าสะออน แล้วคุ้มพันก็ที่ เก็บอัดใส่กระปุก ไว้ถ้าไปกินโรงเรียนนำนะพี่ฤทธิ์เนาะ บ่ได้หากับข้าวยาก มีผักมีซีใบก็เอาไปกินเนาะ พอแล้วครับ เพราะว่าถ้าไปโรงเรียนนี่มันบ่ค่อยมีบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกับข้าวฟ้าว ตื่นขึ้นมานี่เฮ็ด งานเกือบบ่ทันพี่น้องไปโรงเรียนสวย ภารกิจหลายอย่าง แล่นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น กับข้าวที่สำเร็จรูป ที่เก็บไว้ได้ทานได้นาน ก็ถือว่าเป็นการประหยัดด้วยประหยัด อร่อยมากเลยใช่ไหม แม่พริกอีกอ่ะ เอาไหม พอแล้วตีพริกอ่ะ
มา
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เอา
ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันคุณพ่อง่ามชมชื่นครอบครัวคมพันธุ์ ตุลากันแล้วก็ คุณสำลิดตุลากัน สามีคมพันธุ์ ตุลากันด้วยค่ะบัดดี้ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ อิ่มแล้วมันบ่ อิ่มแล้วค่ะแบบนี้พี่น้อง เออกินเบิดเลยมันบ่ เกือบเบิดเลยค่ะพี่น้อง ป้าวันนี้ ลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เจริญอาหารวันนี้เจริญอาหารอาหารถูกปากด้วยสะเดามีสะเดาด้วย
เดี๋ยว อืม
เป็นอาหารที่ <coughs> เจริญ อาหารได้ดีมากวันนี้ก็เลยกินแบบไม่ต้องพูดอะไรเลยพูดความทำเพลงกินอย่างเดียว
อืมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนาะ
ครับ
พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ